เฮโยก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนกันด้วย นะครับอยู่กับผมเอง เอ็กซ์ ดี ที วี ซี เอช ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกเหตุผล ครับที่ผม ไม่ได้ลงคลิปมา หก หกเจ็ดวันน่าน่าจะแปดวันแล้วแหละ ถ้าลงคลิปพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็ แปดวันพอดี นะครับผม แล้วก็สิ่งที่ สัตว์น่ารำคาญ ตกปลาไปครับ นะครับผมก็ ผมก็จะให้ทุกคนมาตอบ คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะ ซึ่งเป็น คิว แอนด์ เอ ที่ผมอยากจะทำมานานละ จริงๆตั้งแต่สามร้อยซับแล้วนะแต่ตอน ตอนนี้มันเลยมา กี่ซับแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวกันไอ้นี่ก่อน นะครับผมตั้งแต่ สามร้อยซับที่แล้วนะ เออก็อันนี้เลยเลยมาละสี่สิบซับ ครับผมก็ต้องขอ กราบอภัยทุกคนที่ติดตามช่องผมด้วยนะ นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ลง คลิปนะครับผมคือผมติดเรียนด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่มีเวลาที่จะตัดคงตัด คลิปอะไรพวกนี้ เราต้องแล้วก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลาย นั่นเอง
นะครับแล้วก็ ก็ขอขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เพราะ จะถามอะไรก็มาถามเลยไอ้พวกเหี้ย